Business model ที่บอกจะเก็บคอมมิชชั่นจากผู้ซื้อความหมายคืออะไรผู้ซื้อเนี่ยเขาซื้อของแหละเขาไม่ต้องการให้มีการเผาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เขามาจ่ายคอมมิชชั่นเราเพื่ออะไร
เพื่อที่จะให้ผลผลิตนะครับที่อยู่ใน chain ของการผลิตของบริษัทเนี่ยนะครับ ถูกรับรองแบบอย่างโปร่งใสนะครับว่ารับซื้อผลผลิตที่ไม่เผา
มันมีค่าปรับไหมครับ ถ้าอีกหน่อยไปซื้อคนที่เผาหรือว่ามี incentive ทางภาษีไหมครับ ถ้าซื้อคนที่ไม่เผาอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังไม่มีค่าปรับ ซึ่งตรงนี้เราทำงานกับจังหวัดเชียงใหม่มาตั้งแต่ปี 64
ผมอยากรู้วิธีการหาเงินคุณมันหาเงินยังไงครับ
Business Model ของเราก็คือเก็บค่าคอมมิชชั่นจากการตรวจสอบและรับรองผลผลิต
เริ่มธุรกิจไปยังคะตอนนี้
ก่อนหน้านี้นะครับเราทำเป็นลักษณะบริการวิชาการผ่านแพลตฟอร์มชื่อว่าไฟดีระบบสนับสนุนการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับเพื่อลดปัญหา PM 2.5 จากการเผาโดยไม่ควบคุมไอ้ตรงนั้นเป็นลักษณะแพลตฟอร์มฟรี
ใช้คำว่าคอมมิชชั่นน่ะมันเป็นคำที่ใหญ่มากแต่คอมมิชชั่นน่ะคืออะไรอ่ะคือคุณจะชาร์จเขาต่อไร่ชาร์จอะไรยังไง
คือสามารถคิดได้ต่อไร่หรือต่อมูลค่าผลผลิตที่ซื้อจากแปลงนะครับที่เรารับรอง
ทำไมมันไม่ใช่คนขายที่ต้องการ certify ตัวเอง คืออันนี้มันเหมือนให้คนซื้อใช้เพื่อประโยชน์เพื่อการค้าหรือเปล่าแล้วคนขายวันนี้ไม่เผาแต่พรุ่งนี้เผาแล้วมันจะทำยังไงอ่ะ
เรามีระบบตรวจสอบร่องรอยการเผาไหม้จากดาวเทียม แล้วสิ่งที่เราต้องขยับต่อก็คือสร้างแพลตฟอร์มเพื่อให้เชื่อม authorization นะครับก็คือ third party ในการมา verify ในระบบเรา ทุกอย่างจะเป็นโปร่งใสนะครับผ่านระบบบล็อกเชนซึ่งตอนนี้นะครับเรามี coin ชื่อว่า Fire Free Reward Coin ที่พร้อมที่จะเชื่อมกับแปลงเกษตร
แล้วคอมมิชชั่นคุณได้เนี่ยคุณตรวจปีละ1ครั้งมันไม่ได้จะจ่ายได้ทุกวันถูกไหมโมเดลมันคืออะไรมันเหมือนกับเรา certify อย.เหมือน certify สินค้าตัวหนึ่งพอมันผ่านแล้วเนี่ยเขาก็สามารถซื้อเกษตรกรนั้นได้ตลอดหรือเปล่าหรือต้องตรวจทุกล็อต
ตรวจทุกล็อตครับ shark ครับ
ผมเข้าใจนะว่าปัญหามันคืออะไรแต่ผมยังไม่เข้าใจในเรื่องของวิธีการลงทุนสมมติถ้าเราลงทุนไปเราจะได้เงินคืนมาเท่าไหร่บริษัทนี้สร้างมานานแค่ไหนแล้วครับมันเคยมีทำมาหรือยังว่าเราทำแล้วได้เงินกลับมาจริงๆ
เราเพิ่งก่อตั้งปีที่แล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับปีนึง
บริษัทมีรายได้นะครับจากอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษาโครงการนะทางด้านนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม
อันนั้นแยกกันดิ
นะครับ อันนี้ก็จะรวมอยู่ในนี้ครับซึ่งเรามีรายได้ที่เข้ามานะครับในรอบปีนี้นะครับประมาณ
ซึ่งแต่วันนี้มาขายเรื่องแพลตฟอร์มในการ
2.7 ล้านบาท แต่แพลตฟอร์มนี้จะเป็นหนึ่งใน
ใช่ไหม
Product นะครับของบริษัท Environ Insight นะครับผม
สุดท้ายแล้วประเมินบริษัท100 ล้านเลย แล้วนี่มันเป็นแค่ยังวิจัยอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่า business model ที่จะคืน100 ล้านเนี่ยคุณเต้ถามไปหลายรอบว่าไอ้10 ล้านที่ลงเนี่ยคุณจะกำไรคืนกี่ปี business model มีหรือเปล่า
Business Model ของเราที่ผมแจ้งไปนะครับว่าจากการเสริมทีมและเราจะสร้างกระบวนการที่จะเร่งการ adoption 5% ซึ่งตรงนั้นนะครับจะเกิดคอมมิชชั่นนะครับ500 ล้านบาทภายใน2ปี จากคอมมิชชั่น 3%
เกิดจากอะไรนะครับ
เกิดจากการ matching ระหว่างเกษตรกรที่ผลิตออกมาเป็นกิโลเป็นตันนะครับกับ การซื้อของผู้ซื้อนะครับแล้วราคา
เราก็เก็บค่าหัวคิว 3%
ครับผม
เฮ้ยผมแบบผมงงอะ
ต้องฟังแล้วงงนี่ไอ้เนี่ยถ้าลงทุนไปเนี่ย10 ล้านเนี่ยกี่ปีได้คืนทุนอ่ะ
2 ปีครับผม
ถ้าเป็นอย่างที่พูดเนี่ยคืนทุนเร็วกว่านั้นเยอะแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเอ๊ะคุณจะเอาอะไรมามั่นใจ หนึ่งคุณต้องบังคับให้เกษตรกรไม่เผาก่อนผู้ซื้อถึงจะซื้อต้นทุนนั้นขึ้นละแล้วคุณมาบวก on top อีก 3% มันจะกลายเป็นอยู่ตรงไหนล่ะราคาสินค้าแล้วทุกอย่างมันจะขึ้นไป
จริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นการให้รางวัล นะครับที่ผมใช้คำว่าเป็น token coin อันนี้เป็นบล็อกเชนเทคโนโลยีที่เราจะใช้ คนที่ปลูกนะครับหลังจากที่ส่งมอบผลผลิตแล้วบอกว่าถูกการรับรองในระบบแล้วว่าไม่เผาอันนี้ก็ได้ coin เข้าไป
แต่ผมว่า incentive ผู้ไม่เผาเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่รัฐบาลด้วยส่วนหนึ่ง
ทำแล้วปีนึงใช่ไหมครับ ยอดขายไม่เท่าไหร่ครับกำไรไม่เท่าไหร่ครับ
ทำมาแล้วปีนึงแต่ยอดขายจากแพลตฟอร์มไม่เผาเราช่วยเนี่ยยังไม่เกิดครับผม ก็เรามี input จากงานวิจัยก็คือระบบ
ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำนะผมแนะนำว่าอาจจะต้องกลับไปดูจริงๆว่าจริงๆแล้ว pain point ของคุณน่ะหรือ pain point ของทุกคนคืออะไรต้องกลับไปคิดให้หมดคุณต้องรู้ว่าคนทำได้คนปลูกได้ คนที่ซื้อก็ต้องได้ไม่ใช่คนซื้อของราคาแพงแล้วคนซื้อก็ซื้อต้นทุนที่สูงขึ้นถูกป่ะเอาไปขายก็ไปขายต่อไม่ได้เพราะคุณซื้อมาต้นทุนที่มันสูง คือเข้าใจว่า intention ในการที่ไม่เผาเนี่ยคือสิ่งที่ดีตอนนี้ผมว่าโมเดลคุณยังไม่มีความชัดเจน
คือคุณตีมูลค่าตัวเองไว้100 ล้านเลยตอนนี้เพราะคุณกำลังบอกว่าคุณจะได้หลายร้อยล้านเลยเป็นพันล้านเลยวันนี้คุณไปหาทุนมา develop platform ถูกไหมไอ้10 ล้านเนี่ยมันยังไม่มีอะไร on ground แต่มันเป็นวิธีคิด มาจากมหาลัยช่วยชาติเรื่องไม่เผาเนี่ยยังไงยังไงหน่วยรัฐก็สนับสนุนคุณมันเอกชนแล้วไปกิน 3% ผมว่าถ้าจุด 3% น่ะยังเยอะแล้ว
อันนี้มันจะเป็นแพลตฟอร์มแล้วเราต้องมานั่ง match เนาะจริงๆแล้วถ้ากฎหมายมันออกมา เราอาจจะแค่ลองรวบรวมแล้วก็ขายดูเลยอ่ะหมายถึงว่าคุณก็ทำแบบ manual มีไซโลอันเนี้ยแล้วก็ลองขายดูว่าเอ๊ะ incentive ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีคนยอมจ่ายจริงแพงกว่า หรือว่าเราไป reward บางอย่างให้กับเกษตรกรให้เขายอมทำอ่ะอันนี้มันถึงจะเป็นจุดที่เรา ดูว่ามันมีสิ่งนี้อยู่แล้วเราค่อยไปบอกว่าเดี๋ยวเราทำเป็นแพลตฟอร์มแล้ว match กันให้มัน automate กันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อันนี้เป็น comment ของผมครับ